วันนี้เวลา 10:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 1,405 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี ผ่านกระบวนการพัฒนา Soft Skill ทักษะที่สำคัญของผู้นำและคนทำงานยุคใหม่ ที่จะช่วยให้สามารถร่วมงานกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อความสำเร็จในงาน ตามที่องค์กรมุ่งหวังในอนาคต อีกทั้งมุ่งพัฒนาชุมชนต้นแบบโดยได้สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก อาทิ การสร้างระบบผลิตก๊าซชีวภาพระดับครัวเรือน ได้ก๊าซหุงต้มแทน LPG เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การใช้อุโมงค์อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ทดแทนการตากแดดโดยวิธีดั้งเดิม ทำให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ราคาสูงขึ้น การพัฒนาเกษตรกรผลิตพืชเศรษฐกิจภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มาตรฐาน OTOP และมาตรฐานอาหารและยา สำหรับปีนี้มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ตามที่ได้รายงานให้ทราบว่า มหาวิทยาลัยได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 4 ยุทธศาสตร์นั้น น่าชื่นชมอย่างยิ่ง เชื่อได้ว่าบัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาออกไปดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานแล้วจะเป็นทรัพยากรบุคคลอันทรงคุณค่าของสังคม และสามารถพัฒนาตน พัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองได้ด้วยดี ในการนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่บัณฑิตจะต้องมีคุณสมบัติสำคัญ คือความใฝ่รู้และวิจารณญาณ จึงขอให้ทุกคนหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ลึกซึ้งกว้างขวาง นำมาคิดพิจารณาด้วยหลักวิชา หลักเหตุผลและหลักธรรมจนเป็นความรู้จริงและรู้ชัด แล้วนำไปใช้ในการประพฤติตน ปฏิบัติงาน สร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวมประเทศชาติ แต่ละคนก็จะเป็นบัณฑิตแท้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ดังที่มหาวิทยาลัยได้วางยุทธศาสตร์ไว้อย่างสมบูรณ์